สวัสดีค่ะ พาลูกหลานมา อ่ะคุย สวัสดีนะคะ วันนี้ก็แนะนำตัวอีก ดาราของเรา น้องนุ่นคนสวยมาก นักสืบผิวสีแทนค่ะ คนนี้ขี้บ่น จะไปปาจีนเหรอ อ่ะพูดกับผู้ชมก่อน ว่าหนูเป็นดาราของย่า หนูจะช่วยย่า คนนี้ให้โชคนะ จับ ไม่พลาดเลย แต่ย่าพลาดเอง ไม่เชื่อใจหลาน <laughs> นี่เขาเลยไม่จับให้อีกเลย <laughs> วันนี้จับไหม วันนี้จับให้ย่าไหม โชคอะ เอาเหรอ เอาหรือไม่เอา เดี๋ยวไม่ได้กินซองๆนะ ไม่มีอ่ะ ไม่ให้ย่า ย่าก็ อะไร หืม ก็ให้ดิ จะได้มีซื้อ ว้าว ร้องเพลงเหรอ ว้าวว้าวเย่เย่ I love you more than I can say ร้องบ่อย <laughs> อาม่า มาไม่อยู่แล้ว ร้องให้แมวฟังก็ได้ อาม่าบอก เพราะทุกเพลง กับข้าวก็อร่อยทุกอย่าง อาม่าของเรา นุ่นล่ะ นุ่นล่ะ บอกย่าสิ โอ้ ย่า หนูเป็นดาราแล้ว หนูดังแล้ว <laughs> ไม่ดัง บิ๊กไบค์ต้องดังกว่านี้หน่อย ดังกว่านี้หน่อย ขอบคุณนะคะ ดูสาวน้อยของเรา คนนี้เขาชื่อ น้องนุ่นคนสวยมาก นักสืบผิวสีขาว เป็นดารานำ ช่องของแสนดี พลังบวก เร็ว <laughs> อยากกินซองๆก็ต้องให้นะ ให้โชคยาด้วย ไม่เอายาวยาวยาว พูดกับย่าเหรอ เขาเห็นเขี้ยวเขาก็กลัวดิ เขี้ยว อ่ะไปไป ขอบคุณนะคะ กลับหัวใจหล่อๆของคุณ แสนดีพลังบวก